กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสู่คู่สู่คน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือจากต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยนั้นสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องมากินส้มกินมะม่วงก่อนตอนนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อยแท้เมื่อยว่ามื้อนี้พี่น้องเนาะ เมื่อยก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าทางบ่าวเก้ากับพี่น้องเอ้ย มารับจ้างสวนดินเข้าเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ต่อมื้อนี้ก็มาได้มากันเบิดทั้งทีมงานแหละพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็เฮ็ดเวียกกัน หลังจากที่เฮ็ดเวียกแล้วก็มานั่งพักพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ว่าก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็เว้าค้างๆ คาๆ แน่ ตอนนี้ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย แดดก็แดดแท้แดดว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางลุงเพิ่นทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็ตอนนี้ก็กินส้มกันอยู่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไป ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็พากินส้มกันก่อนพี่น้องเอ้ย พักเที่ยงกันก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงตอนนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็สิได้เอาลงคลิปเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าสาวลื่นเพิ่นก็บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าก็มาพี้แหละ ทางยังแฮดอยู่พี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีสัญญาณปานใดพี่น้องเอ้ย ไปไปไปพี่น้องไป เว้าหลายยายห่าง ไปเบิ่งไปชมกันตอนกินมะม่วงกันเลยพี่น้อง ไปกันเลย ปั๊บ อู้ เอาสบายดีลุงเต้า
สบายดี
โดย
ส้มเด้อ มะม่วงน้อย
มามาพี่น้องมา แซ่บๆ กันพี่น้อง มันหยังเด้ คือคืดกาดคืดกาดบาดนี้
กราบทักทายสบายดี เอฟซีบ่าวบุญเปียง
<laughs> เอาออกซะก่อนนี่นะ พี่ มะม่วง มะม่วงกับพี่น้องเอ้ย เป็นพั่วอยู่ อุ้ย หลายแท้หลายว่า กินเบิดอยู่บ่นี่นะพี่น้องเอ้ย พี่ ย่างไปตาสะออนพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้อง อ่ะ เอาเลย เอาเลย <laughs> ลุงเพิ่นอยากป้อนแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอย่าแล้วก็เกรงใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่ง นั่งใส่กลางเดิ่นเลยพี่น้องเอ้ย แบบกลางทุ่งนาโลดนี่นะพี่น้องเอ้ย ตัวมีดเพิ่นกับพี่น้อง สิเข้าอยู่บ่นี่นะ <laughs> มา เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ด อะไรก็เฮ็ด แจ่วหวานเนาะนี่นะโอ้ยแซ่บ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 
แซ่บบ่ แซ่บบ่
อุ้ย
พี่นี่แซ่บ
เออพี่น้อง
เด้อ มาละคำ
<laughs> มากเลยครับเลยลุงเห็ดพี่น้องเอ้ยบอกก็เห็ดนำบ่ได้ดอกมามาพี่น้องมาคำแรกแหกมานะเพื่อพี่เพื่อน้องกับพี่น้องกันเลย
ครับครับครับ
เดี๋ยวพี่น้อง
สุดยอดพี่น้อง
ม่วงแก้ว
โดย
ผมแซ่บ แซ่บกว่านี้บ่มีแล้ว
ปิดมาสดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง
นะ
ใบเกียร์พุ่นเลือดอยู่นี่ มากับใหม่ๆเลย หาสดสำเนียงสำใดก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย มันนี่ก็มาเจอเมนูเค็ดแข้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเมื่อยพี่น้องเอ้ย เลยขึ้นอยากส้มโอ้ยพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มายกที่สองพี่น้องมาฟับเลย หากระเบิดหนึ่งลูกพี่น้อง ทางลงเตาเบิดเลยสามสี่หมากแล้วพี่น้อง กินเบิดบ่เนี่ย
ครับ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 
มะม่วงก็พอดีกินพี่น้อง ไปตัดสะออนพี่น้อง มาทางหน้าทางอ้ายเพิ่นกับเบิดตรงม่วงย่างๆอยู่เนาะลงเตาเนาะ ได้ม่วงกับพี่น้อง มันนี่เจ้าเป็นยังคือใส่แว่นลุงใส่กันแดดบ่
โอ้
เอ้า ยังได้นะบาดนี้
จัดเปิด
ขอบใจขอบใจ
อุบัติเหตุเนาะ ใส่มีอีโต้ก่อนพี่น้องเลย โอ้โอ้โอ้
แบบนี้ก็ได้พี่น้อง
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เอ้า
คำนี้
ตัวพี่น้องสุดท้ายป่ะ
ท้าย ท้ายก็เจ็บ
<laughs> โดยปั๊บโอ้ยพี่น้องเลย
ตัวยังบ่เก้านี่เหรอ
ฮะ กระป๋อม
ปาดตัว
ไผไปคล้องมานี่นะ
เออ
โอ้ ลายเลยนี่นะ โอ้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 กัดกันแล้วเนาะบาดนี่นะ ไปไว้ไปไว้ โอ้ยทางง่ายเพิ่นไปคล้องกระป๋อมพี่น้องเลย
ไอ้บุญเพียงเพิ่นไป
โดย มา ลูกสุดท้ายพี่น้องเลย แค่แห้งแล้วพี่น้อง โอ้ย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 
บ่าวบุญกินน้ำได้จอกเดียวนั่นแหละน้ำมัน น้ำแข็ง
พ่อเฒ่ากับพี่น้อง สบายดีพ่อ
อะไร
โดย
บ่เก้านี่คือจะหาผู้สาวน้อยผู้สาว
เบิดชนิดม่วง
ไผว่า สร้างว่าแท้เจ้านี่ก็ได้เนาะ เพิ่นเว้าหยอกกันซื่อพี่น้องเอ้ย ผ้าดังซะบ่บาดนี่นะ เสียงลั่นบั้นทุ่งเลยพี่น้องเอ้ย
แก้วจุ้ยจุ้ยคักใช่ได้เหรอ น้องเอ้ย
สู้กับปอม ครบมือเลยเนาะ
โอ้ ก้อยกะปอมใส่หมากม่วงน้อยเนาะ
ได้เข้าท่าเนาะ หาสันกินเจ้านี่นะลุงเนาะ เจ้านี่นะ
พี่น้อง กะปอม เนี่ย เฮ็ดเวียกไปเนาะ
เฮ็ดเวียกไปแล้วก็ได้ไปนำ ของไปนำเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง บ่แม่นขี้เกียจ
<laughs> กะปอม นี่ครับ
เพิ่นเฮ็ดเวียกไปแล้วก็ได้ของกะปอมไปพร้อมพี่น้องเอ้ย
ก้อยใส่หมากม่วงน้อยมื้อแลง
อุ้ย เข้าท่าเลยนี่เนาะ
จู้บ่
มาสิจู้นี่
<laughs> ได้กะปอมไปนำพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ หลายๆ นี่นะ จักโตนี่ทั้งหมดนี่นะ ฮอดบ่ 10 นะ
10 นี่แหละ
10 ปลายโตเนาะ
เอาทุกอย่างพี่น้อง
โดย เนี่ย เอาทุกอย่างเลยเพิ่นว่า
งานบ่าวเก้า สู้ชีวิตนะ
โดย
เฮ็ดงานนำ
โดย ได้กะปอมไปกินแลงพร้อม <laughs>
เมือเฮือนเมียบ่ด่าเลยนะ
เมียบ่ด่าเลยเนาะ
บ่ด่าแล้วนี่
ป๊าดโธ่ สร้างว่าแท้บาดนี้
ย่านแต่เมียฮ้าย
โดย มะม่วงก็กินบ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย พู้
เป็นไงยังย่านเมียฮ้ายอยู่ มันกินส้มหลาย
เนาะ ส้มหลายก็บ่ว่า เมียก็สิฮ้าย สร้างว่าแท้ลุงเต๋า
อันนี้แม่ เอาเบิดได้นี่
เอาแล้ว
ไว้หยัง
ไปพี่น้อง ไปเบิ่งบ่อนงาน บ่อนว่าเขาเฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าได้ถึงส่ำใดแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเนาะ พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย รถก็ตากแดดเปรี้ยงๆ ก่อนตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้สิได้ปิดบัญชีแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือจักห้อง เหลือหนึ่ง สอง ยังเหลือสามห้องพี่น้องเอ้ย ประมาณสัก 2 มื้อก็แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วละห้องนี้ก็พี่น้องเอ้ย ใกล้สิสำเร็จละ ก็พอดีแดดแฮงก็เลยพอดีพากันพักพี่น้องเอ้ย พากันพักผ่อนซะก่อน ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຊີວິດບ່າວເກົ້າກໍມາທຳການທຳງານພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກມາພີ້ແຫຼະ ຢູ່ທາງນອກບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທາງບ້ານແກ້ງແຮດ ທາງເມືອງໄຊບູລີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ຫ້ອງນີ້ເປັນຫ້ອງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃກ້ຊິແລ້ວລະ. ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍທາງບ່າວເກົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍເພາະວ່າຄາເຮັດວຽກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ມີມືກ້ອງໃຫ້ແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວລື່ນເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍດຽວລໍເບິ່ງລໍຊົມກັນຕອນພຸ້ນແຫຼະ ຕອນສວນດິນອີກ ກໍຕໍ່ໄປອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຕອນແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄດ້ລົງມືກັນອີກ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງອີກເທື່ອໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍທາງບ່າວເກົ້າກໍ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ເອົາດິນລົງ ຕອນນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ເອົາດິນລົງ ລຸກຄຸກລຸກຄວກກັນຢູ່ຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ຕອນສວນຂຶ້ນບ່າວເກົ້າກໍບໍ່ໄດ້ອັດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາມາເບິ່ງຕອນເອົາດິນລົງນີ້ກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລະຕອນນີ້ກໍເອົາດິນລົງ ຄວັນຢູ່ກຸ້ມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃກ້ຊິສຳເລັດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍມາຮັບງານທາງຢູ່ບ້ານແກ້ງແຮດກັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍສຳເລັດງານນີ້ກໍທາງເຮົາກໍຈະໄດ້ອອກໄປພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປທາງງານສາວກຶມຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍສາວກຶມເພິ່ນກໍຕິດຕໍ່ມາຫາທາງບ່າວເກົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນວ່າໃຫ້ໄດ້ໄປເຮັດຫ້ອງນ້ຳທາງຈັກນ້ອງຫຍັງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວເກົ້າກໍລືມໄປແລ້ວ. ບາດນີ້ກໍທາງບ່າວເກົ້າກໍຊິໄດ້ເອົາດິນລົງຊ່ອຍທາງພໍ່ເຖົ້າແລ້ວກໍທາງອ້າຍເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ກິນໝາກມ່ວງແລ້ວກໍພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍມາສະດິນລົງເລີຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກມື້ເຮົາມາຮັບຈ້າງນີ້ກະລຸງ? ສາມມື້ເດ້ເນາະ ສາມມື້ນີ້ບໍ່? ໂອ້ ສາມມື້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາທຳງານຢູ່ທາງນີ້ກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
11 ມື້
ຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາມມື້ລຸຍກັນ.
โอ้ย ง่ายอยู่ปุ๊บ พี่น้องเอ้ย
น้ำในนี่บ่บุ ไวเลยนะ สามรถเด้อ สามก็สองรถคน
สามเลยนะ
เรียบร้อย โอ้ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทำเอาเมื่อยจนเว้าบ่อยากออกพี่น้องเอ้ย จักส่ำใดละ ทั้งฮ้อนทั้งอ้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ฮะ เออ
โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าสิได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พบกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไป พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าในคลิปต่อๆไปเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดกับพี่น้องมีความคิดความเห็นจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องคอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้าแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางบ่าวเก้าจงขอขอบบุญและขอบพระคุณทาง FC ทุกๆท่านที่เข้ามาฮับเบิ่งฮับชมแต่ต้นละจนจบ และบ่ข้ามโฆษณา ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจ ขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆกันเบิดกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย ที่ได้เข้ามาฮับเบิ่งฮับชมในช่องของบ่าวเก้ากับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าทางบ่าวเก้าว่าผิดพลาดประการใด ทางบ่าวเก้าต้องกราบขอโทษและขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันสู่ผู้สู่คน เบิดกันสู่หม่องสู่บ่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา ก็ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป ทางบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง สบายดี